ถึงฟุตบอลจะแพ้ แต่ธุรกิจไทยชนะในเวียดนาม สวัสดีครับ ถึงการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพครั้งล่าสุด ไทยจะแพ้เวียดนามในนัดชิงชนะเลิศ แต่ในสนามธุรกิจบอกได้เลยว่าไทยไม่แพ้ใคร โดยเฉพาะในเวียดนาม ที่หลายบริษัทของไทยเข้าไปลงทุน และสร้างผลกระทบอย่างน่าประทับใจ เริ่มจากค้าปลีก กลุ่ม TCC ของไทยเข้าซื้อกิจการ Metro Cash and Carry เวียดนาม และเปลี่ยนเป็น MM Mega Market เวียดนาม ที่ทุกวันนี้กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ค้าส่งสำคัญของเวียดนาม นอกจากนี้ยังมีร้านสะดวกซื้อ BS Mart ที่ดัดแปลงมาจาก Family Mart ให้ตอบโจทย์คนเวียดนามมากขึ้น ในภาคอุตสาหกรรม บริษัท SCG หรือเครือซีเมนต์ไทย ได้ลงทุนในโครงการลองซันโปรเจกต์มูลค่ากว่า 5,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อสร้างเม็ดพลาสติกสำหรับตลาดในภูมิภาคและการส่งออกทั่วโลก ไม่เพียงแค่นั้น CP เวียดนาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ ก็มีบทบาทสำคัญในภาคเกษตรและการแปรรูปอาหาร ทั้งฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โรงฆ่าสัตว์ และโรงแปรรูป ที่ช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารในเวียดนาม ในด้านบรรจุภัณฑ์ SCG Packaging ได้ขยายการผลิตเพื่อรองรับความต้องการของตลาดเวียดนามและประเทศเพื่อนบ้าน สุดท้าย อมตะคอร์ปอเรชั่นก็ได้ลงทุนสร้างนิคมอุตสาหกรรมในเวียดนามตั้งแต่ปี 2549 ช่วยดึงดูดการลงทุนจากบริษัทต่างประเทศ และสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่มั่นคงระหว่างไทยกับเวียดนาม เรื่องนี้นะครับ แสดงให้เห็นถึงความสามารถและศักยภาพของธุรกิจไทย ในการขยายตัวในระดับภูมิภาค โดยเฉพาะในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ซึ่งเป็นตลาดที่มีประชากรมากกว่า 90 ล้านคน มีเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว การที่บริษัทไทยประสบความสำเร็จ ในหลายภาคส่วนเช่นค้าปลีก วัสดุก่อสร้าง เกษตรกรรม และนิคมอุตสาหกรรม แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัว การวางกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด และสร้างความเข้าใจในตลาดท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่น่าสนใจก็คือ บริษัทไทยไม่เพียงแค่เข้าไปแข่งขัน แต่ยังช่วยสร้างงาน สร้างเศรษฐกิจท้องถิ่น และพัฒนาอุตสาหกรรมในเวียดนามให้เติบโตยิ่งขึ้น เช่นการลงทุนของ CP เวียดนามในภาคเกษตร และการแปรรูปอาหาร ที่ไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังส่งเสริมเทคโนโลยี และความรู้ให้กับชุมชน อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับความท้าทาย เช่น ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลและชุมชนในพื้นที่ ความเสี่ยงทางการเมืองในระยะยาว และการแข่งขันจากนักลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะจีนและเกาหลีใต้ สุดท้ายการที่ธุรกิจไทยชนะใจตลาดเวียดนามนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนหรือทรัพยากร แต่เป็นผลมาจากความมุ่งมั่น การเรียนรู้ และการสร้างความร่วมมืออย่างแท้จริง ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่สามารถต่อยอดไปสู่ตลาดอื่นๆในอนาคตได้ครับ แล้วก็มีเพจ Facebook ของชาวเวียดนามนะครับได้โพสต์เรื่องนี้ไว้ได้มีผู้ติดตามเพจชาวเวียดนามมาแสดงความคิดเห็นไว้ความคิดเห็นส่วนใหญ่บอกว่าไทยพัฒนาไปไกลแล้วในหลายๆด้านเช่นฟุตบอลการพัฒนาเมืองแต่ก็ยังมีปัญหาความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนอยู่ส่วนเวียดนามก็กำลังเติบโตเร็วและมีโอกาสที่จะพัฒนาได้เหมือนกันแต่ยังต้องแก้ไขปัญหาต่างๆการลงทุนจากต่างชาติเช่นจีนที่เข้ามาลงทุนในไทยบางคนมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ช่วยสร้างงานและพัฒนาเศรษฐกิจ แต่บางคนก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นผลประโยชน์กับคนไทยทั้งหมด ทั้งนี้หลายคนมองว่าการที่ธุรกิจในประเทศเติบโตและคนในสังคมช่วยกันจะทำให้ทั้งไทยและเวียดนามพัฒนาไปข้างหน้าและสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันครับ เราไปเริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่า แพ้ฟุตบอลแค่นัดเดียวเท่านั้นเองแต่ทักษะฟุตบอลของไทยยังดีกว่าอยู่แล้วถ้วยรางวัลก็เยอะกว่าการฝึกซ้อมก็มีคุณภาพกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับเขากล่าวไว้ว่าฉันอาศัยอยู่ในลาวและไทยต้องบอกเลยว่าไทยพัฒนาไปไกลแล้วแต่ยังไม่ทั่วถึงในกรุงเทพก็ยังมีสลัมและคนจนอยู่เยอะมากถ้าไปกรุงเทพจะเห็นได้ชัดว่าสลัมในกรุงเทพยังค่อนข้างสกปรกและยากจนกว่าสลัมในเวียดนามแต่โดยรวมแล้วกรุงเทพมีถนนหนทางที่สะอาดและสวยงามในชนบทและระหว่างจังหวัดก็ดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับเขากล่าวไว้ว่า ประเทศไทยดูเหมือนร่ำรวยและพัฒนาแล้วแต่ทรัพย์สินส่วนใหญ่มักไม่ได้เป็นของคนไทยแต่เป็นของคนเชื้อสายจีน คอมเมนต์ต่อมาครับเขากล่าวไว้ว่า นักลงทุนเข้ามาลงทุนในประเทศก็เพื่อเพิ่มเงินตราต่างประเทศในขณะที่บริษัทในประเทศก็ใช้เงินเพื่อพัฒนาสิ่งใหม่ๆและแข่งขันในตลาด ความคิดเห็นถัดมาครับ ถ้าคนไทยทำธุรกิจในเวียดนามได้คนเวียดนามก็ทำในไทยได้เช่นกันอย่าทำตัวเหมือนดูถูกประเทศตัวเองแล้วด่าคนอื่นแค่คอยสนับสนุนให้ธุรกิจเวียดนามเติบโตแข็งแกร่งเพื่อแข่งขันกับธุรกิจไทยและพยายามหาทางเข้าไปตีตลาดไทยโดยการแข่งขันอย่างเท่าเทียมพวกเราไม่แพ้ใคร ไม่ต้องมุ่งมั่นที่จะชนะให้ได้ ความคิดเห็นถัดมาครับ เขานำเงินจากประเทศของเขามาลงทุนในประเทศของเราเพื่อช่วยให้เราร่ำรวยขึ้นแบบนี้ไม่ดีหรือแล้วจะพูดเรื่องแพ้ชนะไปทำไม ความคิดเห็นถัดมาครับ ถ้าคิดแบบนั้นก็ปิดประเทศไปเลยไม่ต้องให้ใครมาลงทุนจะได้ชนะ ความคิดเห็นถัดมาครับ ประเทศไทยดูเหมือนจะพัฒนา แต่เจ้าของกิจการส่วนใหญ่เป็นคนเชื้อสายจีน ต้องพูดว่าจีนครองประเทศถึงจะถูก ความคิดเห็นถัดมาครับ ใช่แล้วนั่นคือสิ่งที่เรายังห่างไกลจากคนไทย โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการ ความคิดเห็นถัดมาครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา ลองถามดูสิว่า ตั้งแต่ปี 1900 จนถึงตอนนี้ ไทยเคยมีสงครามกี่วันกัน ความคิดเห็นถัดมาครับ คำถามคือทำไมพวกเขาไม่ใช้เงินลงทุนในประเทศตัวเอง แต่กลับมาลงทุนที่เวียดนาม ประเทศของเขาอาจจะไม่มีทางพัฒนาแล้ว ยุคนี้ใครจะยังแข่งเรื่องแบบนั้นล่ะ คุณมีเงินก็ไปซื้อหุ้นในบริษัทมหาชนที่อเมริกาได้เหมือนกัน สำคัญคือเงินหมุนเวียนไปอยู่ที่ไหนมากกว่า และอาจจะไม่ใช่บริษัทไทยด้วยซ้ำ เจ้าของอาจจะเป็นคนจีนก็ได้ คนไทยอาจไม่ได้รับผลประโยชน์เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ บริษัท CP ครอบงำตลาดอาหารสัตว์ และอุตสาหกรรมฆ่าสัตว์ หมูและไก่มาเป็น 10 ปีทำให้ธุรกิจและเกษตรกรในเวียดนามล้มละลายไปมากมาย ความคิดเห็นถัดมาครับ บริษัทไทยลงทุนในตลาดเวียดนาม แสดงให้เห็นว่า เรากำลังพัฒนาได้ดี ส่วนตลาดของพวกเขาอิ่มตัวไปแล้ว ความคิดเห็นถัดมาครับ กลยุทธ์ระยะยาวของไทยไม่ได้แค่อยู่ในเวียดนาม แต่ยังมีส่วนแบ่งในตลาดอื่นๆด้วย ความคิดเห็นถัดมานะครับ จะเป็นความคิดเห็นสุดท้าย ชาวเวียดนามท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคนเวียดนามทั้งคนและบริษัท สามัคคีกันเหมือนตอนเราชนะสงคราม เวียดนามคงไปได้ไกลถึงระดับโลกแล้ว เวียดนามมีข้อได้เปรียบมากมาย ทั้งแรงงาน ทรัพยากร สติปัญญา และความภาคภูมิใจในชาติ แต่กลับแข่งขันกันแบบเอาชนะกันจนเกินไป ครับผม ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาของคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ลิงก์ต้นทางผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ